สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีธนูทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เข้าสู่ดวงรายเดือน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ในทุกๆช่องทาง เอาไปด้วยนะคะ หรือส่งของขวัญส่งดาวนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่ในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีธนูต้องการบอกอะไรชาวลัคนาและราศีธนูบ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีธนูนะ มีไพ่ Major Arcana มานะคะ ใบแรกเป็น The Hermit นะคะ ใบที่สองเป็น The Wheel of Fortune นะ เท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีธนูนะคะ มีโอกาสนะคะ ได้พบเจอครูบาอาจารย์นะ คนที่มีความรู้ประสบการณ์ชีวิตที่หาตัวจับได้ยากเนี่ย มาเป็นครูผู้สอนให้กับคุณนะคะ หรือได้รับสิ่งของนะที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ล้ำค่าของเก่าที่ดินต่างๆเนี่ยมากมายนะคะ ชีวิตนะมีโอกาส เปลี่ยนแปลงนะคะพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นนะ อยู่ที่ว่า ตัวคุณนะเลือกที่จะวางแผนชีวิตยังไงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดช่วงนี้ของคุณนะกำลังรุ่งโรจน์อยู่นะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ว่าจะตกลงมาได้นะคะ และถ้าเกิดชีวิตของคุณนะกำลัง แย่อยู่นะในเดือนนี้ก็จะได้เจอนะคะ เรื่องราวดีๆนะคะ ที่มาพลิกผันให้ชีวิตคุณดีขึ้นมาได้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ เมื่อชีวิตพลิกขึ้นมาดีอยู่แล้วนะคะ หรือกำลังดีอยู่แล้วนะ ก็ขอให้ระมัดระวังให้ดี เพราะยังไงก็ยังเป็นวงล้อแห่งโชคชะตานะคะ หลายๆอย่างมีขึ้นก็ต้องมีลงนะ ดังนั้นแล้วนะคะ จงรู้จัก เป็นทำตัวเป็นฤาษีนะคะ สมถะพอเพียง นะ อยู่ในแบบที่พอดีนะคะ อยู่กับธรรมชาติและทางสายกลางจะดีที่สุดนะ ดังนั้นแล้วอย่างที่บอกในเดือนนี้นะคะ คุณจะได้พบเจอเรื่องราวดีๆ ครูบาอาจารย์ที่ดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีนะคะ พื้นที่ ที่คุณได้ไปอยู่อาศัยที่ซื้อบ้านซื้อที่ดินต่างๆเนี่ยก็บอกได้เลยว่า จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลปกป้องคุ้มครองอยู่นั่นเองนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีธนูเนี่ยก็มีไพ่ แทนตัวเองนะคะเป็น King of Pentacles นะคะ เดือนนี้เนี่ยคุณจะคิด ในเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนธุรกิจการเงิน การดำเนินชีวิตต่างๆให้มีหลักมีเกณฑ์มีความมั่นคงมากขึ้นนะหลายๆอย่างคุณจะมีการจัดระบบจัดระเบียบของคุณและการจัดการต่างๆของคุณน่ะเพื่อทำให้ชีวิตของคุณน่ะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะอย่างที่บอกว่าคุณจะเริ่มไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ยต้องพยายามป้องกันมีแต่คนพยายามเข้ามาหาคุณนะคะและหนึ่งเหรียญขอโทษค่ะเด็กเหรียญนะคะก็จะมีการได้รับโชคเล็กๆน้อยๆมานะคะและตัวคุณก็คิดที่จะวางแผนโปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ย ขึ้นมามากขึ้นนะคะความที่เป็นคิงเหรียญขนาบข้างเด็กเหรียญด้วยเนี่ยลงทุนอะไรมากขึ้นนะและบางทีนะคุณน่ะ ไม่สนใจที่จะฟังใครด้วยนะคะดังนั้นแล้ว ถ้าคุณคิดว่าคุณทำถูกแล้วปั๊บเนี่ยคุณจะ ไม่ค่อยฟังใครนะชาวลัคนาและราศีธนูคุณจะมีความ เป็นตัวของตัวเองมีอัตตาในตัวเองนะคะที่จะไม่สนใจใครคือฉันจะเอาฉันก็จะเอานะแต่ก็ต้องดูให้ดีๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำลงทุนหรือเรียนไม่ถูกที่ถูกทางเนี่ยก็บอกได้เลยว่า สุดท้ายลงทุนไปจะขาดทุนนะคะดังนั้นแล้วค่อยๆวางแผนทำให้ดีๆดีกว่าความที่เป็น King of Pentacles มาเนี่ยการรอบคอบทางการเงินของคุณมันเยอะมากขึ้นนะคะถ้าเกิดการทำงานของคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมก็บอกได้เลยว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแต่ว่า ต้องแสดงผลงานออกมาให้ชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะตัดสินใจให้รวดเร็วทันใจทันใดนะคะแผนหนึ่งไม่ได้ต้องแผนสองแผนสามแผนสี่นะหลายๆอย่างเนี่ยในเดือนนี้ต้องค่อนข้างที่จะ action active ตัวเองออกมานะคะมากขึ้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไพ่ก็บอกว่าให้ประมาณ การความสามารถตัวเองด้วยนะคะประมาณตัวเองด้วยนะว่าทักษะความสามารถของคุณพอที่จะได้รับตำแหน่งหรืองานงานนี้ไหมนะคะถ้ามันใหญ่เกินตัวไปนะอยากจะอยู่ในตำแหน่งนี้คุณก็ต้อง เรียกว่าไปพัฒนาความสามารถของคุณเสริมทักษะของคุณขึ้นมาอีกนะคะในเดือนนี้มันจะมีโอกาสที่มันเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินนะสุขภาพหรือแม้กระทั่งความรักเนี่ย Eight of Pentacles มาก็บอกได้เลยว่า มีเรื่องราวดีๆเข้ามาเยอะมากนะคะทำให้คุณมีความสุขสำราญเยอะขึ้นนะ เผลอๆบางท่านเนี่ยได้เงินก้อนมาก้อนหนึ่งนะคะมันเลยทำให้คุณในเดือนนี้ชาวลัคนาและราศีธนูมีโอกาสจับจ่ายใช้สวยสอยอะที่มันเยอะมากๆขอโทษ ขอโทษค่ะพูดติดไปนิดนึงเนาะที่มันเยอะมากๆเพราะความที่มันเป็น King of Pentacles งวดที่แล้วคุณอาจจะถูกสลากถูกรางวัลนะหรือได้ลาภก้อนโตอะไรมาก็ตามเนี่ยเดือนนี้นะคะในเรื่องการเงินก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายอู้ฟู่มากเกินไปนะ เดือนนี้ถ้าเกิดคุณทำงานแสดงผลงานให้ดีนะอยู่เป็นนะแล้วก็เก็บเนื้อเก็บตัวบางอย่างนะคะแล้วก็ใช้ทักษะความรู้ประสบการณ์ต่างๆของคุณในการแก้ไขปัญหามานะมันก็จะทำให้คุณ ก้าวต่อไปข้างหน้าในตำแหน่งต่างๆที่เติบโตได้อย่างยาวนานและยั่งยืนนะคะไพ่บอกว่าให้ทำอะไร ช้าๆหน่อยนะเพราะตอนนี้คุณ รีบลงมือทำบางทีมันใจร้อนเกินไป นะคะต้องมีความเป็นคนแก่บ้างนะช้าๆได้พาได้งามนะคะปรับ ลงมานิดนึงนะ เดือนนี้ก็ในเรื่องการเงินก็อย่างที่บอกนะคะคุณมีโลกมีโชคลาภมาก่อนแล้วนะ Wheel of Fortune บวก หนึ่งเหรียญเนี่ยเผลอๆบางท่านเนี่ยถ้าไม่ได้ถูกหวยนะคะก็ จะ ขายที่ขายบ้านขายรถหรือขายทรัพย์สินอะไรบางอย่างได้แล้วเป็นเงินก้อนของคุณมานะ มันก็เลยทำให้ คุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในเดือนนี้ นะคะระมัดระวังให้ดีถึงแม้ว่าการเงินของคุณในเดือนนี้ดีนะแต่เดือนหน้าของคุณอาจจะไม่ดีก็ได้นะคะบางท่านเนี่ยได้รับโชคก้อนใหญ่มานี่บางทีลาออกจากงานด้วย นะ Eight of Cups มา Eight of Cups มาเนี่ย นะคะก็บอกได้เลยว่าอยู่ดีๆคุณก็ตัดสินใจลาออกนะคะหรือ ถูกบังคับให้ลาออกก็ได้นะตัดสินใจเดินออกจากปัญหาการเงินบางอย่าง ออกมานะคะมันเลยทำให้เงินของคุณเนี่ยช็อตได้นะ เนี่ย สี่ถ้วยมานะคะเจ็ดไม้เท้ามาการเงินในเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะอย่างที่บอก Wheel of Fortune มาถ้าคุณไม่ระมัดระวังในการลงทุนขึ้นมาเนี่ย ผิดพลาดได้นะคะดังนั้นแล้วศึกษาให้ดีก่อนนะ เงินเนี่ยดีนะคะแต่ต้องบริหารให้ดีด้วยเช่นกัน นะคะเดือนนี้มีโอกาสที่จะถูกลาภลอยได้โชคก้อนใหญ่ได้หวยรวยเบอร์ได้มรดกทรัพย์สินต่างๆนะหรือแม้กระทั่งได้ที่ดินสืบทอดต่อจากบรรพบุรุษมาด้วยเช่นกันนะ ดังนั้นแล้วขอให้ วางแผนการเงินรักษาทรัพย์สมบัติให้ดีนะคะ หากท่านใดอยากจะมูในเดือนนี้นะก็บูชาพ่อปู่ฤาษีนะคะหรือ สมณะชีพราหมณ์ ไม่ใช่สมณะชีพราหมณ์ต้องบอกว่า พระฤาษีนักบวชนะคะหรือเป็นนักบวชในศาสนาของคุณ ที่ถือศีล พระพุทธศาสนาทางฝ่ายที่เป็นด้านปฏิบัติ เนาะไม่ได้เป็นด้านที่ใช้อภินิหารนะคะ พระสายปฏิบัตินะคะก็จะช่วยให้ คุณเนี่ย นะคะได้พบเจอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีมากขึ้นนะและคุณก็จะมีสติในการลงมือทำอะไรต่างๆนะในเดือนนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าความใจเย็นความช้านะคะจะทำให้คุณ ได้รับโชคลาภดีๆมากมายนะเดือนนี้ก็การเงิน ไม่ได้น่าห่วงอะไรยกเว้นนิสัยการเงินที่ใช้เกินไปเท่านั้นเองนะคะเพราะความที่ชาวลัคนาและราศีธนูคุณจะเป็นคนที่ใช้เงิน ป๋าหรือเจ๊อยู่แล้วนะคะสายสปอร์ตอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว นะ ควบคุมการเงินนิสัยการเงินตัวเองให้ดีนะคะ ทุกอย่างจะดีตาม นะ หน้าบ้านนะคะ ถ้ามีน้ำรั่วน้ำซึมของวางระเกะกระกะนะ ประตูบ้านฝืดเคืองนะคะ มืดเกินไปนะ เข้าหายากเนี่ยก็ทำเคลียร์ทางให้สว่างไสวหน่อยนะคะ เปิดไฟหน้าบ้านให้ทางผู้อื่นนะ จะช่วยให้ นะคะ หลายๆอย่างของคุณเวลาทำอะไรเนี่ยจะได้รับช่องทางแสงสว่างและการช่วยเหลือมากขึ้นนะคะ บางท่านต่อเติมบ้านนะ เงินการเงินในเดือนนี้ก็ ทำให้ นะคะ มีโอกาสที่จะผันผวนได้เช่นกันนะ แต่ กลางบ้านกับ ท้ายบ้านก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ หลังบ้านก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ท่านไหนที่คิดที่จะซื้อบ้านกู้บ้าน กู้รถออกมาเนี่ยบอกได้เลยว่าได้ในเดือนนี้นะคะ แล้วได้ค่อนข้างที่จะเต็มจำนวนด้วยนะ ก็ขอให้วางแผนให้ดีๆนะคะ ดูแลให้ดีๆทำแต่พอดีสมถะนะไพ่บอกไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแย่เอานะ ถ้าคิดที่จะลงทุนอะไรก็อย่าเพิ่งรีบร้อนดีกว่านะ ส่วนสุขภาพในเดือนนี้นะคะระมัดระวังเรื่องอาการเบื่ออาหารนะ โรคชราตามมานะคะ และ ถึงแม้ว่าคุณจะกินเยอะขึ้นนะคะ แต่ก็มีการควบคุมอาหารแบบ เหมือนกับมันมีความเครียดสะสมอะนะคะ มันก็จะทำให้คุณอะกินได้น้อยลงนะคะ หลายๆอย่างมันมีความกดดัน และคุณก็มีความเป็นเก้าถ้วย Wheel of Fortune มานะ กินเก่ง ช่วงนี้กินเก่งนะ แต่มันกินไม่ค่อยลงเนี่ย มันเบื่ออาหารไปซะงั้นอะของที่เคยชอบของอะไรหลายๆอย่างเนี่ย อยู่ๆก็ไม่อยากกิน อยู่ๆก็ อยากกินแค่นี้อะอยากลดน้ำหนักแล้ว อยากปฏิวัติตัวเอง อยากลุกขึ้นมาออกกำลังกายแบบนี้นะคะทำได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ควบคุมอาหารในเดือนนี้ก็บอกได้ว่าน้ำหนักคุณไปได้ไวมากเลยเช่นกันนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายหน่อยนะคะ ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะ ขี้เกียจ นะ <laughs> มากพอสมควร เนาะ และมีอาการต้องระมัดระวังเรื่องการเป็นผื่นแพ้อาหารด้วย ขอโทษค่ะ ไม่ใช่ผื่นแพ้อาหาร ผื่นแพ้ต่างๆ เนาะ แพ้อะไรง่ายๆนะคะ เหน็บชานะ น้ำหนักขึ้น อ่ะ ข้อเข่าไม่มีปัญหา แต่ว่าช่วงลำตัวนะคะ มันจะ ขยายได้ไวกว่าปกติ นะ ก็ระมัดระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าพอคุณกินเยอะอะไรเยอะปุ๊บเนี่ย บางทีน้ำหนักมันขึ้นรวดเร็วพรวดพราดหรือลดลงไปเร็วพรวดพราดเนี่ย ส่งผลกับสภาวะอารมณ์นะคะ และระบบน้ำในร่างกายด้วยนะ ในเดือนนี้นะคะ แนะนำให้เติมน้ำมันตะเกียงหน่อย นะ จะช่วยได้นะคะ หากท่านไหนอยากมีบุตรในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสมีบุตรเข้ามานะ แม่หมอบอกไว้นะคะ เผื่ออยากจะมีบุตรในเดือนนี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีนะ ส่วนคนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ คนโสดในเดือนนี้นะ ไพ่บอกว่าให้อยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ ในตอนนี้ชาวลัคนาและราศีธนู คุณยังตัดสินใจเลือกไม่ได้หรอก นะ ว่าจะ คบกับใครดี เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ย คุณยังมีบาดแผลจากความรักครั้งเก่านะคะ ที่ยังปล่อยวางไม่ได้นะ ถึงแม้ตอนนี้จะดูเหมือน ตัดใจได้นะคะ แต่ก็จริงๆแล้วเนี่ย มันยังมีความ รำลึกนึกถึงการรอการปิดกั้นโอกาสตัวเองอยู่ นะคะ และมีความอยากอยู่คนเดียวอยู่ในเดือนนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ค่อยๆคุยกันไปกับ เพื่อนๆรอบข้างศึกษากันไปก่อนดีกว่านะคะ หลายๆอย่างเนี่ยมัน จะทำให้คุณเห็นมากขึ้นนะ ระวังคนมีเจ้าของแล้วนะคะ เข้ามาชอบคุณด้วยนะ ดูไปก่อนดูไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ความสัมพันธ์มันจะอยู่ดีๆกับตาลปัตรมามาหายหายนะ อยู่ๆก็ทักมาก็อยู่อยากจะทักมาก็ทักมาอย่างว่องไว บท หายไปก็หายไปเลยแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าคุณเหงา เนาะ สุดท้ายคือความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ยังไม่แนะนำให้พัฒนาไปไกลมากกว่าเดิมนะ อยู่หนังนี้ไปก่อนดีกว่านะคะ เพราะ หลายๆอย่างเนี่ย คุณยังมีความรู้สึกว่าคุณยังห่วงความโสด คุณเหงา คุณอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว สุดท้ายจะเอาแน่เอานอนไหม ยึกยักยึกยักเนี่ย นะคะ เลยทำให้คุณเบื่อด้วยนะ เนี่ยเลือกที่จะตัดใจมาเพราะว่า คุณอาจจะเลิกคุยกับคนนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีคนอื่นคุย แต่ได้ก้าวถ้วยมานะคะ มีคนคุยเยอะ นะ เพราะฉะนั้นแล้ว คุณหัวกระไดไม่แห้งนะ ชาวลัคนาและราศีธนูนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะ ต่อมาคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะ คน ที่กำลังเป็นแฟนกัน นะคะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาในการแต่งงานนะ แต่คุณยังมีความโลเลกันอยู่นะคะว่า สรุปแล้วฉันมั่นใจกับคนนี้จริงๆหรอ นะ ฉันจะพอ พร้อมที่จะอยู่กับ คนผู้นี้ไปตลอดชีวิตจริงๆหรอนะคะ หรือจริงๆแล้วฉันควรที่จะอยู่คนเดียวดีนะคะ ความสัมพันธ์ทั้งสองคนมันดีจริงๆหรือเปล่า ที่จะพัฒนาอยู่ด้วยกันไปรอดมากกว่านี้นะคะ เพราะมันยังมีอาการที่ ทะเลาะกันนะ ต่างคนต่างก็ไม่ยอมกันอยู่นะ ถึงแม้บางทีคุณยอม นะคะ แต่มันก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่แบบว่า ไม่ยอมและจะเอาชนะกันอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในเรื่องความสัมพันธ์เข้ามานะ ลองแยกกันอยู่สักพักนะคะ หรือไม่ค่อยคุยกันสักพักนึงเนี่ย แล้วให้เวลาทบทวนใจกันดูก่อนดีไหม นะคะ ว่าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นยังไงต่อไป นะ ในหลายๆอย่างตอนนี้คือมันก็เริ่มมีคนใหม่เข้ามา เพราะว่า ตัวของคุณ เองเนี่ยก็มีความรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวมีแฟนเหมือนไม่มีนะคะ มันก็เลยทำให้เปิดโอกาสใหม่เข้ามาได้ง่ายๆนะ ชาวลัคนาและราศีธนูคะ ดังนั้นแล้วดูให้ดีๆนะ ถ้าเกิดคุณมีคนใหม่เข้ามาได้แสดงว่าคุณเริ่มหมดรักคนปัจจุบันแล้ว ก็ขอให้จบอย่างชัดเจนจะดีกว่านะคะอ่ะต่อมาคนที่มี คู่เป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะ มันจะเกิดความอยากอยู่คนเดียว นะ ความอยากอยู่คนเดียว ความ เหงา ความโดดเดี่ยว ความเบื่อหน่ายในชีวิตคู่ที่เห็นหน้ากันอยู่ทุกวันนะ ถ้าท่านไหนที่อยู่ด้วยกันตลอดเป็นประจำเนี่ย ก็บอกได้ว่าลองแยกบ้านกันอยู่ไหม นะ มันอาจจะต้องย้ายออกมาอยู่คนละหลัง แล้วก็ไปมาหาสู่กันเพื่อที่จะทำให้ ความคิดถึงทำงานนะคะ และจะทำให้ หลายๆอย่างเนี่ย เริ่มกลับมาเติมความหวานให้กันได้นะคะ พูดจาด้วยกันดีๆนะ มีอะไรก็พูดกันตรงๆนะคะ ดีกว่าเก็บเอาไว้นะ แล้วก็มานั่งคิดมานั่งระแวงมาอัดอั้นรอเวลาระเบิด อารมณ์แบบนี้เมื่อถึงจุดที่มันอิ่มตัวของคุณเองนะคะ ลองรักษาความสัมพันธ์กันดูให้ดีๆนะ เพราะว่าตอนนี้มันมีโอกาสที่คนใหม่เข้ามามันเลยทำให้คุณแบบคิดทบทวน เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณที่มันอยู่ในตอนนี้ด้วย นะคะ ถามว่าถ้าเกิดกำลังมีปัญหากันอยู่นะ จะจบกันได้ไหมก็บอกได้เลยว่ายังจบกันไม่ได้ในระยะเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ทางด้านนางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการให้ชาวลัคนาและราศีธนูนะ ตั้งเป้าหมายอะไรในเดือนมีนาคมนี้นะ ใบแรกนะคะ บุ๊ก นะ บุ๊ก อ่านหนังสือนะคะ ขาดความรู้เรื่องราวอะไรนะคะ จงไปอ่านหนังสือนะคะ เห็นไหม Wheel อ่า The Hermit มานะคะ The Wheel of Fortune มาและยังมี Page of Pentacles มา เรื่องราวการเรียนรู้ การอ่านหนังสือ การพัฒนาความรู้ทั้งนั้นนะคะ ทำอะไรก็ตาม หาความรู้ให้มากๆก่อนที่จะลงมือทำนะ การอ่านหนังสือเนี่ยจะช่วยทำให้คุณ เห็นเป้าหมายตัวเองที่ชัดเจนมากขึ้น นะคะ ในการที่จะต้องพัฒนาตัวเองนะ ในด้านไหนก็ตามนะคะ ใบต่อมา Speaker นะ ฝึกการเป็นนักพูด นะคะ ฝึกเรื่องการพูดนะ ว่าทักษะการพูดของคุณเนี่ยดีไหมนะคะ หรือช่วงนี้เนี่ย กำลังอ่อนแอ คุณไม่กล้าปฏิเสธ คุณไม่กล้า บอกลา คุณไม่กล้าบอกเลิก หรือคุณไม่กล้า กลัวว่าคนจะไม่รักเวลาคุณปฏิเสธแบบนี้นะ คุณต้องมีศิลปะในการพูดใหม่นะคะ ดังนั้นไปโรงเรียนศิลปะการพูดดูก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องภาษาก็ได้เช่นกันนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ support นะ อาจจะต้องมีการไปหาหมอ ถ้าคุณป่วยต้องไปหาหมอนะคะ แล้วคุณจะเจอหมอที่ดีนะ และอีกอย่างก็คือการ เรียนรู้ทางด้านการเป็นฝ่ายสนับสนุนนะ คุณอาจจะเป็นเบื้องหลังนะคะ ที่ คอย support กำลังใจให้กับผู้ที่เข้ามารับฟัง คนที่เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ สายทักษะบำบัดต่างๆนะ การเยียวยารักษาบำบัดต่างๆเนี่ยต้องมาแล้วนะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นหินบำบัด หรือบางท่านก็เป็นน้ำมันหอมระเหยบำบัด นวดบำบัดอะไรก็ตามแต่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Archangel Raphael นะคะ ในเดือนนี้ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีธนูในเดือน มีนาคมนี้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะ Good Night Sleep นะ นอนหลับให้เพียงพอ นะ การนอนหลับฝันดีนะคะ หลับให้เพียงพอจะช่วยเสริมพลังงานดีๆต่างๆ ให้คุณได้มากที่สุดนะ ใบต่อมานะคะ Expect Miracle นะคะ ก็ต้องเชื่อนะว่าคุณมีปาฏิหาริย์ในการที่จะ ฟื้นกลับมานะศรัทธานะคะ จะช่วยทำให้เกิดปาฏิหาริย์นะ ถ้าคุณอยากจะช่วยเหลือผู้ป่วยท่านไหนนะคะ หรือมีคนที่เป็นห่วงคือใครนะ ก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ ให้ช่วยส่งพลังงานดีๆ สิ่งดีๆนะ ไปช่วยเหลือ คนคนนี้นะคะ พร้อมบอกชื่อนามสกุล กับพระองค์ท่าน นะ แล้วก็ จะได้ช่วยให้ นะคะ เรื่องราวเหล่านี้ ไปถึงคนคนนั้นได้อย่าง ถูก ต้องถูกคนนั่นเองนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ exercise key นะ เห็นไหม บอกแล้วว่าให้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะ เดือนนี้ก็ต้องออกกำลังกายจริงๆนะ องค์อัครเทวทูตราฟาเอลมาย้ำเลยนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยก็จะทำให้คุณมีสุขภาพร่างกายกระปรี้กระเป๋าไม่เหนื่อยนะคะ ไม่เหนื่อยแล้วยังมีหัวสมองที่โลดแล่นนะคะ เลือดลมสูบฉีดต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้คุณน่ะ เรียกได้ว่า หัวสมองมันไบรท์อ่ะ บริ้งอ่า เป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นแล้วก็ ขอให้รักสุขภาพตัวเองให้ดีเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนนั่นเองนะคะ ขอให้ชาวลัคนาและราศีธนูนะ มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะ มีพลังจิตที่เข้มแข็งนะ มีใจที่สงบ และได้พบเจอครูบาอาจารย์ที่ดี มีแสงสว่างนำทางให้หลุดพ้นเรื่องราว ที่กำลังทุกข์ใจ และประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ